เปิดตัวเมมเบอร์ลับคอน 6 มาแน่ ทำเอาแอ๋วใจจะวาย
เฮ้ยมาพวกซ้อมมาจริงๆปะเนี่ย
Yeah.
<laughs> คุณลิ ซ่าบอกโง่
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
เอกโย ป่ะ
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
ใคร ถูกใจนะครับส่ง คะแนนเข้ามาเชียร์ได้นะดอก
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
กุหลาบเชียร์ อา
I get off to the thought of doing everyone wrong.
TikTok เชียร์โยนะ ครับแล้วก็ GG เชียร์เอกครับ
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
ผม
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
อันนี้เป็นผลมาจากมีคนส่ง universe มาให้นะ
Down,
ก็เลยเกิดบอยแบนด์คู่ใหม่ขึ้นมาที่ช่องมือลั่น
cloud,
และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับเรา
going
มือลั่นโชว์
me now.
คุณแคทแมนบอกว่าคู่นี้ของจริง <laughs> โอ้โห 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 มุมกล้องของเราก็ work มาก ไปเพื่อนไปเพื่อน นี่เป็นคู่ดูโอจริงๆนะครับ คุณอังอังอังบอกว่า คุณอังอังอังบอกว่าปกติแสดงที่ไหนคะ จะได้ไม่ไป